ผมคุยกับท่านบุญลือได้ไหมครับ
ครับ
ท่านบุญลือครับด้วยความร้อนใจหลายๆคนเนี่ยเขามีการตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะเจ้าหน้าที่ไม่ทราบหรือว่าเบาะแสของ ตัวในทุนเนี่ยที่อยู่ในพื้นที่ปริมณฑลน่ะ มีรถอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยพอเขาไปยื่นในวันนี้กัน
ครับ ครับ
ทำไมถึงไม่จับมาครับ
หมายถึงเคสใหม่แล้วฮะที่ยื่นวันนี้ใช่ไหมครับอ่ะครับ
ใช่ฮะล่าสุดเนี่ยฮะครับ
ก็วันนี้ที่ไปยื่นใหม่เนี่ยก็ เท่าที่ตรวจสอบนะครับ นับจำนวนมาก็น่าจะ ห้าร้อยกว่าคันนะครับ
อืม
ที่แจ้งเบาะแสมาทั้งหมด คือในทุนกลุ่มในทุนเหล่านี้ เรามีข้อมูลอยู่บ้างแล้ว
ครับ
นะครับ เพราะว่าจากผู้เสียหายคนก่อนๆเนี่ยก็ได้ให้ให้ข้อมูลไว้แล้วนะครับ แต่ว่าว่าวันนี้ที่มายื่นเพิ่มเนี่ยก็ต้อง เป็นข้อมูลที่ดีครับ เพราะว่าเราจะได้รู้รู้จำนวนรถที่แน่นอน
โอ้ ครับ
มากขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้ในส่วนหนึ่งต้องบอกว่าเลยว่าเรา ขยายผลไปบางส่วนแล้ว และเชื่อว่าจะได้รถกลับมาเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เชื่อว่ากลับมาเพิ่มเติม แต่ว่า จะได้หมดหรือเปล่าเนี่ยก็ ก็คงไม่หมดต้องยอมรับว่าคงไม่หมดแต่ก็คิดว่าจะได้ตามได้มากกว่านี้ฮะได้มากที่สุด
อืม เออผู้เสียหายเขาอ้างว่ามีรถคันหนึ่งหลุดไปที่ประเทศเพื่อนบ้าน
อ่ะ ก่อนหน้านี้ครับเมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
อืม
ได้รับแจ้งจาก จากทางบึงกาฬนะครับ จากทางบึงกาฬเนี่ยว่ามันมีรถกำลังจะ ขนส่งออกออกออก เพื่อนบ้าน
อืม
นะครับแล้วเขาสกัดจับไว้ได้ ซึ่ง อันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งอ่ะที่ทำให้เรารู้ว่ารถส่วนหนึ่งอ่ะได้ถูกส่งออก ส่งออกไปต่างประเทศน่าเชื่อว่านะครับน่าเชื่อว่า
อืม
ถูกส่งออกไปต่างประเทศ ซึ่งประเด็นเนี้ยเราก็ตั้งตั้งเป็นข้อสงสัยไว้อยู่แล้วว่า ทำไมเราถึงเชื่อว่ารถบางส่วนออกไปต่างประเทศนะครับ
อืม
คือเราวิเคราะห์จากรถที่เรายึดกลับมาได้นะครับจะสังเกตว่าบางยี่ห้อมันไม่มีเลยนะฮะ
อืม
นะครับบางยี่ห้อสังเกตไหมครับว่า ถ้าเป็นยี่ห้อ โตโยต้า มันจะไม่เหลือที่ยึดกลับมาได้เลย
อืม
นะครับ
อืม
เพราะนั้นเราจึงตั้งข้อสังเกตว่ารถพวกนี้ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นเป้าที่ ที่ จะส่งออกเพื่อนบ้านอยู่แล้วเพราะนั้นรถ
อืม
ส่วนหนึ่งอ่ะเชื่อว่า ต้องมีแน่นอนว่าส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ค่ะ
นะครับ
อืม
ประเด็นมันอยู่แบบนี้ค่ะ วันนี้เนี่ยเห็นเอกสารของผู้เสียหายเขามีการรวบรวมไปปึกหนึ่ง ปรากฏว่าในนั้นเนี่ยมีการเขียนว่าผู้ร่วมขบวนการดิฉันขออนุญาตเอ่ยเลยคือคุณพลอยเนี่ยเจ๊พลอยที่รู้จักกันที่มีการรับจำนำรถตอนนี้เนี่ยอยู่ในเรือนจำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
แต่เจ๊พลอยก่อนที่จะเข้าเรือนจำคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
มีการซักทอดไปเขาบอกเขาไม่ทำงานคนเดียว ยังมีนายทุนอีก
ครับ
ห้า คนที่ร่วมขบวนการกับเขาด้วย แล้วซื้อรถจากเขาไป
ครับ
ห้า คนนี้ตำรวจไปติดตามตัวหรือยังคะแต่แว่วๆมาว่าเป็นนักการเมืองด้วย
ห้าคนเนี่ยครับต้องต้องเรียนว่างี้ครับ ข้อมูลที่ทางกลุ่มผู้เสียหายไปยื่นเนี่ยนะครับ เบื้องต้นตอนแรก เพิ่งมายื่นกองปราบวันนี้
ค่ะ
นะครับก่อนหน้านี้น่าจะไปยื่นเมื่อกี้ผมตรวจสอบแล้วน่าจะไปยื่นที่สภ.พื้นที่
ครับ
ค่ะ
นะครับน่าจะไปยื่นที่สภ.พื้นที่เพียงแต่ว่าพอเรามาดูข้อมูลประกอบกันแล้วเนี่ย ก็ปรากฏว่าสอดคล้องกับที่เราสืบสวนมา
อืม
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นประโยชน์และเดี๋ยวจะจะเอานำมาประกอบกันและขยายผลต่อครับ
ครับหนักใจไหมฮะทำคดีนี้เพราะว่าโอ้โหกี่ตกลงนี่คือตัวเลขล่าสุดความเสียหายนี้ประมาณสักกี่คันครับท่านครับ
อ๋อ ตอนนี้ห้าร้อยกว่าคันครับ
ห้าร้อยกว่าคันสามารถเอามาได้กี่คันนะครับกลับคืนมา
ครับห้าร้อยกว่าคัน ตอนนี้ตามกลับมาหกสิบสี่คันนะครับและเชื่อว่าจะตามกลับมาได้อีกแต่ ก็ต้องยอมรับว่าคงไม่ได้ทั้งหมดอยู่แล้วนะครับครับ
ครับครับแต่ต้องชมกองปราบนะเพราะหลังจากที่ได้คุยกับท่านพาดวนไปปุ๊บโอ้โหเท่านั้นแหละฮะ แป๊บหนึ่งเอามาแล้วแต่ยังเหลือเป็นหลักร้อยคันอยู่
ครับ ครับใช่ครับ